大家好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูพันธิพาเปียสังนะคะ หรือคุณครูอิ๋วนั่นเองค่ะ ในวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะภาษาจีนหรือว่าฮั่นหยู่เคอนะคะ ก็จะมาสอนคำศัพท์เด็กๆ2คำนะคะ ก่อนที่จะเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเด็กๆอนุบาล1นะคะ จะได้เรียนคำศัพท์นะคะก่อนเปิดภาคเรียน ซึ่งจะเป็นคำศัพท์ที่เด็กๆจะได้พูดนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยสามารถทบทวนคำศัพท์ที่บ้านนะคะ ก่อนเปิดภาคเรียนได้ เมื่อเปิดภาคเรียนแล้วเนี่ย เราจะได้นำคำศัพท์นั้นนะคะ มาเรียนที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็จะได้เก่งภาษาจีนกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราไปดูคำศัพท์ที่เราจะเรียนกันนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างค่ะค่ะ สำหรับคำศัพท์ที่เราซื้อนำมาสอนนะคะ คำแรกนะคะ ก็คือคำว่าอะไรเอ่ย ดูจากภาพนะคะ ค่ะ ก็คือคำว่าคุณครูค่ะ ซึ่งคำว่าคุณครูเนี่ย เด็กๆจะได้พูดทุกวันเลยเวลาเราชี้เข้าไปสอนนะคะ ค่ะ สำหรับคำนี้นะคะ เราจะพูดว่าเหล่าชื่อ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อนะคะ ก็คือคุณครูนะคะคำว่าเหล่าชื่อเขียนแบบนี้ค่ะ เหล่าชื่อนะคะ มีอักษรทั้งหมด2ตัวตรงนี้นะคะ เหล่าชื่อ แล้วก็แปลว่าคุณครูค่ะ เด็กๆทดลองพูดนะคะ เหล่าชื่อ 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 เหล่าชื่อนะคะ แปลว่าคุณครูค่ะ เด็กๆเรียกเหล่าชื่อได้เลยนะคะ ว่าคุณครูนะคะ คำต่อไปเด็กไปดูกันค่ะ คำต่อไปก็คือคำว่า มีรูปเด็กสวัสดีนะคะ ก็คือคำว่าอะไรเอ่ย คือคำว่า นี้หาวนะคะ คือคำว่านี้หาว นี้หาวแปลว่าสวัสดีค่ะ นี้หาวแปลว่าสวัสดีนะคะ ในตัวพินยีนะคะ ก็จะเขียนแบบนี้นะคะ นี้หาวแปลว่าสวัสดีค่ะ นี้หาวแปลว่าสวัสดี ทีนี้เราได้คำศัพท์ทั้งหมด2คำแล้วนะคะ ได้คำศัพท์ทั้งหมด2คำแล้ว เราไปดูคำศัพท์แรกนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ สำหรับคำศัพท์แรกนะคะ ก็คือคำว่าอะไรเอ่ย คือคำว่าเหล่าชื่อ เด็กพูดตามเหล่าชื่อนะคะ เหล่าชื่อ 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 แปลว่าอะไรคะ แปลว่าคุณครูนะคะ เราได้คำศัพท์2คำนะคะ คำแรกคือคำว่าเหล่าชื่อ คำต่อไปเมื่อกี้เลยค่ะ ที่เราเรียนไปนะคะ คือคำว่า 你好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 แปลว่าสวัสดีนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเรานำคำศัพท์สองคำนี้นะคะ มารวมกันนะคะ เราจะได้คำว่าเหล่าชื่อหาวเหล่าชื่อหาวแปลว่าสวัสดีคุณครูนะคะ หรือเด็กๆจะพูดว่า你好老师你好老师你好老师ก็คือสวัสดีคุณครูเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะท่านผู้ปกครองนะคะที่ดูอยู่กับเด็กๆนะคะ สามารถฝึกให้เด็กๆพูดได้นะคะ你好สวัสดีเหล่าชื่อคุณครู你好老师สวัสดีคุณครูนะคะ เราก็จะได้คำศัพท์ทั้งหมด2คำบวกกับคำว่าสวัสดีคุณครูอีกนะคะ เป็น3คำนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะที่เหล่าซือจะสอนนะคะ คือคำว่าลาก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเหล่าซือได้นำคำศัพท์มาสอนทั้งหมด2คำนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เรียนคำศัพท์อะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราซือลาไปก่อนนะคะ ให้พูดว่าใจเจียนนะคะ ใจเจียนแปลว่าบ๊ายบายนะคะ หรือว่าลาก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใจเจียนค่ะ